เดินหน้าไม่กี่วันครับถึงตอนนี้เข้าเกียร์ถอยหลังแทบไม่ทันสำหรับพรรคเพื่อไทยกับแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญและโฟกัสลงไปที่หมวดจริยธรรมครับ
เออต้องบอกว่าเป็นยุทธการถอนฟืนออกจากไฟ
อืม
แน่นอนรัฐบาลเพิ่งมาใหม่ๆ
ครับ
เสร็จแล้วก็ทำที่เรื่องยากที่สุดก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
อ่า
เพราะฉะนั้นมีเสียงเรียกร้องมีแรงกระทบมีกระทั่งมาเยอะแยะหมด
ครับ
ตอนนี้เขากำลังหาว่าใครเป็นคนนำร่องเสนอเอ่อแก้ไขรายมาตราในเกี่ยวข้องกับหมวดจริยธรรมอะไรมาก่อนเนี่ยว่าตอนนั้นไม่ใช่สาระสำคัญ
อืม ครับ
สาระสำคัญอยู่ที่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่ ก่อนหน้านี้เห็นชอบร่วมกันแต่ถึงตอนนี้
แล้ว อ่า
มีความคิดเห็นที่แตกต่างไปแล้ว
เอาฝ่ายที่เห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ชวนตีมือ <laughs> เพื่อไทย
ครับ
ประชาชน
ครับ
ประชาชาติ
เออแต่ตอนนี้เพื่อไทยก็เรียบร้อยแล้วถอนแล้ว
ถอยดีกว่าครับรู้ว่าของร้อนอยู่ในมือแล้วฟังที่พรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยล่ะ
ถอยดีกว่านะ ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติและ ประชาธิปัตย์
มวยหลักทั้งสิ้น
มวยหลักทั้งสิ้นตอนนี้เพื่อไทยก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วครับซึ่งฝั่งของแกนนำเพื่อไทยบอกเขาไม่ใช่เป็นเอ่อไอ้ไอ้พรรคพรรคแรกที่เสนอแนวคิดนี้แต่ว่าเมื่อเสนอมาก็ต้องคุยด้วยกันอ่า
อ่า นี่พี่วีนักการเมืองการเมืองเนี่ยนี่
อะไร
พี่เพื่อนพี่วีบอกว่านักการเมืองคนยังไงนะ
อ๋อคุณสมบัตินักการเมืองมีสองสามอย่าง
อ่า
นะก็คือว่า คิดอย่าง
อ่า
พูดอย่าง แล้วก็ทำอย่าง แล้วก็เพิ่มมาเป็นโบนัสอีกเรื่องหนึ่งถ้าจะเป็นนักการเมืองได้เนี่ยก็คือว่าเห็นสิ่งมีชีวิตอะไรที่เคลื่อนไหวได้เนี่ยให้ยกมือไหว้ไว้ก่อน
<laughs> คือ คือ
<laughs> ไอ้นี้ไอ้นี้อย่าเอาเป็นตัวอย่างนะเป็นนักการเมืองที่ไม่เหมาะสมนะครับ
เดินหน้าออกมาบอกว่าจะแก้รายมาตราและโฟกัสไปที่องค์กรอิสระเสียด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้
ครับ
ถอยกระนาวเลยนะตอนนี้ นะครับนายกแพทองธารเรียกหัวหน้าพรรคร่วมมาคุยหลังประชุมครม.กัน
เมื่อวานที่ผ่านมา
เมื่อวานที่ผ่านมา ใช้เวลาคุยเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญสามสิบนาทีนะ
เออนะเขาจะ
โอ้ยาวนานชนะ สุดท้าย
ไปแจ้งเลย
แจ้งต่อที่ประชุมสส ถอยว่าด้วยเรื่องการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาเน้นดูแลปากท้องประชาชนก่อนดีกว่า
<laughs> มาดูที่พรรค ชาติไทยพัฒนา
อืม
คุณนิกรจำนง
บอกว่ายังไงนะ
การเสนอแก้ไขรายมาตรานั้นมีประเด็นที่เป็นหน้าข้อกังวล
อ่า
คือการนำไปออกเสียงประชามติ
ครับ
นี่ไงที่พี่โอว่านะตามขั้นตอนที่รัฐธรรมนูญกำหนดหากแก้ไขในประเด็นเกี่ยวคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตาม
ใช่ อ่า ใช่
รัฐธรรมนูญ
ใช่
ที่ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต้องนำไปถามประชามติก่อน
รัฐ
มันมันจะต่างอะไรกับแก้ทั้ง
รัฐธรรมนูญ
ทั้งฉบับ
ในส องห้าหก สองห้าแปด วงเล็บแปดเขียนเลยกรณีที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับศาลองค์กรอิสระนั้นน่ะจะต้องทำประชามตินะ
เออนะ
เออเขียนไว้เลยล็อกไว้เลย
ล็อกไปเลยนะ
อ่าและการเดินหน้าเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในรายมาตราเนี่ยตกลงใครคิดใครทำใครลงมือเนี่ย
มีคำตอบจากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณชูศักดิ์ศรีนิลมีคำตอบแล้วนะแต่ได้ตอบออกมาแล้ว
อ่า
เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราเนี่ย
อ่า
ไม่ได้เกิดจากพรรคเพื่อไทยนะ ตอนนี้ออกเสียงว่าใจลงแล้วไม่ใช่แต่เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาลเป็นผู้เสนอเข้ามา
<laughs> เออเออ อ่ะ
นี่
หัวนี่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 
ขีดเส้นใต้นะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองใหญ่ในรัฐบาล
ในรัฐบาล
เป็นผู้เสนอเข้ามาเราบอกแล้วหัวใจปัญหามันอยู่ว่าใครเสนอนะ
อ่า
ปัญหาอยู่ที่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเห็นชอบด้วยกันไหม
ใครทำ อืม
ทำให้สสในพรรคเห็นตรงกันว่า
อ่า
เมื่อเป็นเช่นนั้นพรรคเพื่อไทยก็จะไม่ผลักดันต่อเพราะถึงอย่างไรเพื่อไทยก็ไม่ใช่คนที่เริ่มเอาละสิ เอาละสิอาจารย์อาจารย์
<laughs> อาจารย์ อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์
ก็บอกว่า
ตอนนี้ถอยกันไม่ทันเพราะถือของร้อน ตอนนี้มีคนชิงหล่อไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เพื่อไทยตอนนี้ของร้อนถืออยู่ในมือนะครับ
ก่อน ครับ
แล้วใครล่ะ
เออ
ใครล่ะ เขาบอกว่าตอนนี้
ตอนนั้น
ภายในนะ
วงลับ
ตามที่ถ้าฟังจากอาจารย์ชูศักดิ์มา
ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้
มันต้องมีใครชงเองถอยเองและหล่อเองอ่ะ
ก็บอกว่าวงลับที่คุยก่อนหน้านู้น
อ่า
เคลื่อนโดยหัวหน้าเนี่ยหัวหน้านอนเสนอแก้คนแรก
นี่
คงมีการแลกเปลี่ยนคือคำว่าคนแรกบางทีอยู่ที่ว่าใครแลกเปลี่ยนอ่ะใครนำแลกเปลี่ยนก็ได้นะ
เอางี้นะมันเป็นข้อเสนอไม่ใช่ดำริของใครก็แล้วแต่แต่เป็นการเสนอแล้วหารือร่วมกันอ่ะ
แล้วแต่ตีความ เออเป็นข้อเสนอ ซึ่ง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 ผมว่านะพี่โอนะเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมทุกคนนะแต่คนแรกคนหลังคนอะไรแต่เนี่ยเพราะเรื่องจริยธรรมตอนนั้นดีเบตกันมาก
อ่า อืม ใช่
กรณีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยว่า
อืม
วินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแบบนั้นมันมันใช่ไม่ใช่เพราะมัน
อืม
มันเชิงอย่างกว้าง
ใช่
ใช่ไหมเสร็จแล้วพอเสนอปั๊บ ทางนั้นก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้เกี่ยวทุกคนก็หาว่าใครเป็นคนเสนอแต่เมื่อทุกคนพระว่าเนี่ยเอ้ยเกี่ยวข้องกับภูมิใจไทยไหมเพราะ
อ่า
ภาพเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกเขาไม่ได้ผู้ผู้ดำริ
ใช่ อ่า
เป็นพรรคใหญ่ในรัฐบาลเอ้าพรรคใหญ่มันมีกี่พรรคล่ะครับมีสองพรรค
ก็ปังเข้าไปที่ลุงหนูนั่นแหละ
ลุงหนูอะไร
เออ
นะลุงหนูลั่นบอก
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
นี่ผมไม่เคยกลับลำไม่มีเราทำงานก็ต้องหารือกันเมื่อวานก็หารือถึงทิศทาง ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วนกัน
อ่าและที่สำคัญนะ
อ่า
ท่านรองอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคพรรคไอ้ไอ้ภูมิใจไทยเนี่ย
ภูมิใจไทย
ก็บอกว่า ไม่ใช่คนริเริ่มครับ
ไม่ทราบรายละเอียดยังยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้หารือกันแล้วเมื่อวานท่านนายกท่านก็ตัดสินใจแล้วนี่ว่าว่าเรื่องนี้มันยังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดสำคัญที่สุดคือเนี่ยเรื่องน้ำท่วมเรื่องเชียงรายเรื่องเศรษฐกิจ
กระแสข่าวว่าทางอาจารย์ชูศักดิ์พูดในที่ประชุมสสเพื่อไทยอะค่ะว่าการแก้เรื่องจริยธรรมเนี่ยมันมาจากหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหนึ่งอะค่ะพรรคใหญ่เนี่ยค่ะ
มา ไม่ใช่ผมอะมันไม่เคยกลับลำไม่มีเราทำงานก็ทำด้วยกันอยู่แล้วเราก็ต้องหารือเมื่อวานก็หารือมาถึงถึงมีทิศทางไงว่าเออเรายังเรายังไม่ไม่ไม่ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน
นี่
ไม่ใช่ผมเป็นคนริเริ่ม
อ่า
และไม่ใช่กลับลำ
เอาละกลับลำไม่กลับลำตอนนี้รู้แล้วว่าถอยเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับ รัฐธรรมนูญที่กินได้ที่จะเดินหน้าแก้ไขตอนนี้ถอยเข้ามาแล้ว
เออ
แล้วทำไมกลัวถอยกันล่ะ
การถอยมีสองอย่างหนึ่งก็คือผลทางรัฐศาสตร์กับสองผลทางนิติศาสตร์
เออ อ่า อืม
ผลทางรัฐศาสตร์ก็คือว่าถ้าทำไม่ดีเนี่ยจะมีถูกจุดกระแสทางสังคมเนี่ย
อืม
ให้เกิดแบบเกลียดชังรัฐบาลหรือว่าการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใครบางคนสร้างวาทกรรมความขัดแย้งต่างๆ
ครับ
เพราะเห็นมีการเคลื่อนของฝั่งตรงข้ามต้องบอกนะมีการเคลื่อนของฝั่งตรงข้ามที่เพิ่งสูญเสียอำนาจไปเนี่ยมีการเคลื่อนหยิบประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญมาแต่ประเด็นทางนิติศาสตร์
อืม อืม อ่า
ก็มีบางคนไปยื่นแล้วและในการประชุมหัวหน้าพรรคเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
อ่า
ก็มีการดีเบตถึงข้อกฎหมายนี้ด้วยว่าอาจจะสุ่มเสี่ยงนะถูกตีความได้
เพราะอะไรเพราะในมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ของรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าสสและสวย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในอานัตและความผูกพันของใครที่มอบหมายหรือใครจะครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต
นี่ ในมาตรา เอาเข้าอีกแล้ว
และเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกโดยรวมของประชาชนโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์
โดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ตีความได้นะว่ากำลังแก้ไขเพื่อตัวเองว่า
เพื่อตัวเองสิ
นั่นน่ะสิขัดกันผลประโยชน์ไหม conflict of interest ไหม
อ่า อ่า
เนี่ยฮะหนึ่งหนึ่งสี่มาตรานี้ก็น่าสนใจ
นี่ ผมได้ยินว่าร้ายกว่านั้นมีคนพูดไปถึงบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้แต่ที่เขาแก้เขาจะแก้ไปถึงไหนศาลรัฐธรรมนูญแก้ไปถึงใครแก้ไปถึงปปชครับ
ใช่
เห็นไหมล่ะ
เออ
พอแก้ไปเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็หวาดเสียวกันน่ะ
ขัดผลประโยชน์ไหม
เออ
ใช่ไหม
ตอนนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะระทึกกันนะครับ
ถ้าแก้ ครับ
ระทึกเพราะอะไรเพราะหนึ่งมันถ้าเดินหน้าแก้ต้องทำประชามติกันครับและทำประชามติรอบแรกต้องให้ทันปีเดือนกุมภาพันธ์ทันไหมล่ะ
ทำไมสติต้องเริ่ม
ทำไม่ทันนะครับ
สามปีไม่ทันเหรอพี่โอ
เออ
สภาชุดนี้มีอีกสามปีใช่ไหม
ใช่แต่เดินหน้าต้องทำประชามติกันก่อนไง
อืมอืม
ต้องทำประชามติกันให้เห็นว่าถ้าแก้รายมาตราว่าจะว่ายังไง ระยะเวลาที่เหลืออยู่ของสภาชุดนี้มันไม่พอกับกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แน่นอน
โอ้สามปีไม่ทันนะเพราะเลือกสสรเลือกตั้งโดยตรงทั้งหมดนะหรือแบบผสมเนี่ย
อ่า เออ
สสรแต่ละสสรรับความความคิดเห็น
อ่า
ตั้งกรรมาธิการยกร่างกระบวนการยกร่างนำกลับไปฟังความคิดเห็นทำประชามติหรือส่งให้รัฐสภาลงมติและประกาศใช้
อ่า อ่า อ่า
ไม่น่าจะทันสามปีที่เหลือสภาลุ้นคืออาจจะทันแต่ลุ้นแต่ลุ้นกันเยอะมาก
นี่ ผมว่าในแง่ของรัฐบาลการแก้รัฐธรรมนูญ รายมาตราเนี่ยจะเป็นปัญหาตอนนี้รัฐบาลถอยครับถอยเพราะถือของร้อนอยู่ในมือ
ครับ
ในขณะที่ประชาชนตอนนี้เขาไม่สนใจเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญนะตอนนี้ประชาชนเจอ ดินโคลนถล่มกันอยู่เนี่ย
ผมว่าตอนนี้ นายกรัฐมนตรีและพรรคร่วมเนี่ย
อืม
ตั้งหลักได้แล้ว
ครับ
ถามว่าอันนี้จำเป็นไหมอยู่ในนโยบายอยู่ในนโยบาย
อืม
แต่พันธกิจเร่งด่วนไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ผมว่าที่เขาคุยกันคือว่าเอาสิบนโยบายเร่งด่วนเนี่ยที่พีโอพูดเมื่อวานเนี่ยทำตรงนั้นก่อนปัญหาเรื่องหนี้ปัญหาเรื่องยาเสพติดค่าครองชีพต่างๆปัญหาเรื่องน้ำท่วม
อืม อืม
ทำตรงนั้นก่อนเพราะถ้าเริ่มทำนี้คนว่าอะไรเรื่องเร่งด่วนเรื่องใหญ่เนี่ยเรื่องความเดือดร้อนประชาชนเนี่ยคุณไว้หลังเลยคุณจะเอาเรื่องรัฐธรรมนูญก่อนูเลยโอ้นี่ผมว่าถึงตอนนี้ก็รัฐบาลแพทองธารชินวัตรเริ่มตั้งหลักเลยว่าเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นรายมาตราหรือทั้งฉบับนี้ยังไม่ใช่วาระเร่งด่วนแต่
พอเริ่มต้นปุ๊บ เอาเรื่องคุณก่อนเลยเหรอ เออ ถ ก
การแก้รัฐธรรมนูญในสภาที่เหลืออยู่สามปีนั้นก็ลุ้นหวาดเสียวว่าจะไม่สำเร็จเช่นเดียวกันเพราะเรื่องของเกมรัฐธรรมนูญเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นทั้งเรื่องของทั้งนิติศาสตร์และเรื่องของรัฐศาสตร์ที่อาจจะอยู่โยงไปแล้วก็สร้างวัฒนธรรมความเกลียดชังให้กับรัฐบาล